ถ้าพูดถึงปาล์มมี่ เราคงจะนึกถึงผลงานเพลง และเสียงร้องอันไพเราะของปาล์มมี่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ แต่ปาล์มมี่ยังมีงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าจริงจังเลยก็ว่าได้ค่ะ คือตัวปาล์มมี่เองเป็นคนที่ชื่นชอบในพระเครื่องเป็นอย่างมากค่ะ เซียนมี่หรือปาล์มมี่เซียนพระที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย ล่าสุดก่อนสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา พี่ปาล์มมี่ก็ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัว บอกเล่าเรื่องราวที่ไปประกวดพระเครื่องค่ะ พร้อมรูปโชว์ผลงานประกวดพระเครื่อง โดยปาล์มมี่ได้ไปเข้าร่วมงานประกวดพระเครื่องที่โรงเรียนนายร้อยสามพราน จังหวัดนครปฐม เซียนพระคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ นำพระเครื่องไปประกวดถึง 4 องค์ แต่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ถึง 3 องค์ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่พี่ปาล์มมี่นำมาประกวดเป็นพระเครื่องวัตถุมงคล หลวงปู่ดูวัดสะแกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าต่างมีแฟนคลับกดทั้งถูกใจหัวเราะและอีโมจิว้าว แบบว้าว ในแบบที่คิดไม่ถึงว่าปาล์มมี่นักร้องเสียงดีคนนี้จะเป็นเซียนพระตัวจริง และคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพี่มี่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อน ปาล์มมี่ได้เข้าร่วมงานประกวดการอนุรักษ์พระบูชา พระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ซึ่งพระหลวงปู่ดูวัดสะแก เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเปิดโลก เนื้อทองแดงปี 2532 ของพี่ปาล์มมี่คว้ารางวัลชนะเลิศมาได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็ทำให้พี่มี่ได้ขึ้นแท่นเป็นเซียนพระคนใหม่ เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ทำเอาสะเทือนวงการเซียนพระเลยนะคะ และเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงคิดไม่ถึงว่าปาล์มมี่นักร้องเสียงคุณภาพ นอกจากจะร้องเพลงแล้วยังเป็นเซียนพระอีก และแฟนคลับต่างแซวพี่มี่ว่าเป็นเซียนพระที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยค่ะ